สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FangDi ช่องที่ไม่ต้องดูก็รู้เรื่องเพราะเดี๋ยวผมเล่าให้หมดแบบไม่เหลือให้ลุ้น ในปี 2035 ลูกเรือของยานเฮอร์มี่เดินทางไปถึงดาวอังคารเพื่อปฏิบัติภารกิจสำรวจเป็นเวลา 31 วันภายใต้แสงอาทิตย์ ในวันที่ 18 พวกเขาออกสำรวจพื้นที่แอซิดาเลียแพนิเชียขณะที่นักพฤกษศาสตร์มาร์กกำลังเก็บตัวอย่างสำหรับการวิเคราะห์ทางเคมี ระบบปฏิบัติการเบสได้รับคำเตือนเกี่ยวกับพายุฝุ่นจากคอมพิวเตอร์และแจ้งให้ทุกคนกลับไปยังที่พักอาศัยบนพื้นผิวดาวอังคารที่เรียกว่าฮับขณะมองดูกลุ่มเมฆที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามามาร์กและนักเคมีอเล็กคิดว่าพวกเขาควรรอให้พายุสงบลงแต่ผู้บัญชาการเรซ่าคาดการณ์ว่ามันจะรุนแรงมากจึงสั่งให้ทุกคนอพยพเมื่อทุกคนสวมชุดอวกาศเรียบร้อยพวกเขาเปิดประตูฮับออกและถูกพายุฝุ่นกระแทกทันทีพวกเขาพยายามฝ่าพายุไปที่ยานขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารหรือ MAV แต่พายุอาจทำให้ยานพลิกคว่ำได้จึงต้องรีบขึ้นยานให้เร็วที่สุดแม้ว่ามาร์คจะคิดว่าสามารถใช้สายเคเบิลและรถสำรวจยึดยานไว้ได้ก็ตามทันใดนั้นจานดาวเทียมถูกพายุพัดกระเด็นทุกคนก้มตัวหลบแต่มาร์คหลบไม่ทันและถูกจานดาวเทียมกระแทกร่างของเขาถูกพัดหายไปในความมืดคอมพิวเตอร์ส่งสัญญาณเตือนว่าชุดอวกาศของมาร์คเกิดรอยรั่วพวกเขาไม่สามารถระบุตำแหน่งหรือสัญญาณชีพของเขาได้ เมลิซาสั่งให้ลูกเรือที่เหลือขึ้น MAV ขณะที่เธอพยายามค้นหาตัวมาร์กอีกสักพักแต่ศัลยแพทย์คริสเตือนว่าด้วยรอยรั่วของชุดอวกาศมาร์คน่าจะเสียชีวิตแล้วอีกทั้งพายุกำลังทำให้ MAV ล้มเมลิสซาจึงไม่มีทางเลือกนอกจากเข้าร่วมกับลูกเรือและสั่งปล่อยยานออกจากดาวอังคารลูกเรือเศร้าโศกกับการสูญเสียเพื่อน ขณะที่บนโลกเท็ดดี้ผู้บริหารของเนสเซอร์แถลงข่าวว่าทีมสำรวจดาวอังคารกลับมาโดยขาดสมาชิกหนึ่งคน อย่างไรก็ตามบนดาวอังคารพายุสิ้นสุดลงและมาร์คฟื้นขึ้นมาเมื่อชุดอวกาศของเขาเตือนว่าระดับออกซิเจนอยู่ในระดับวิกฤตเศษโลหะที่ติดกับจานดาวเทียมได้แทงทะลุชุดของเขาแต่กลับปิดรูรั่วไว้ทำให้เขารอดชีวิตมาร์คตัดสายไฟออกแล้วรีบกลับเข้าฮับอย่างยากลำบาก จากนั้นเขาถอดแท่งโลหะออกจากบาดแผลแม้จะยังมีเศษโลหะฝังอยู่ข้างในก็ตามเขาใช้คีมดึงเศษโลหะออกก่อนจะปิดแผลต่อมามาร์คล็อกอินเข้าสู่คอมพิวเตอร์และเริ่มบันทึกวิดีโอเพื่อบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นในกรณีที่เขาไม่รอดเนื่องจากเสาอากาศเสียหายเขาจึงไม่มีทางติดต่อเนสได้และภารกิจส่งมนุษย์ไปดาวอังคารครั้งต่อไปจะมาในอีก4 ปีซึ่งเขาไม่คิดว่าจะอยู่รอดได้นานขนาดนั้นขณะที่พายุอีกลูกกำลังก่อตัวขึ้นภายนอกมาร์คใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการพักผ่อนแต่ในที่สุดเขาก็เบื่อจึงเริ่มทำความสะอาดฮับและเก็บข้าวของของเพื่อนร่วมทีมลงกล่องพร้อมติดป้ายชื่อ เมื่อมองภาพถ่ายของพวกเขามาร์คตัดสินใจว่าเขาจะไม่ยอมตายในที่แห่งนี้ตอนเช้าเขาจัดสรรอาหารทั้งหมดรวมถึงอาหารสำหรับวันขอบคุณพระเจ้าซึ่งมีมันฝรั่งอยู่ด้วยทำให้เขาเกิดไอเดียโดยใช้ความรู้ด้านพฤกษศาสตร์มาร์คเริ่มสร้างเรือนเพาะปลูกภายในฮับโดยใช้ดินดาวอังคารและของเสียจากห้องน้ำของลูกเรือเป็นปุ๋ยเขาปลูกมันฝรั่งทั้งหมดแต่พวกมันต้องการน้ำจำนวนมากในการเติบโตโชคดีที่เขามีเครื่องมือและชิ้นส่วนที่สามารถสร้างอุปกรณ์เผาเชื้อเพลิงจรวดที่เหลืออยู่และเปลี่ยนมันเป็นน้ำได้ครั้งแรกที่เปิดใช้งานเครื่องเกิดไฟลุกไหม้มาร์คจึงต้องแก้ไขการคำนวณก่อนลองใหม่อีกครั้งโดยสวมอุปกรณ์ป้องกันครั้งนี้อุปกรณ์ทำงานได้ดีทำให้เขามีน้ำสำหรับตัวเองและสวนของเขาวันเวลาผ่านไปมากทำงานหนักและบันทึกทุกอย่างลงในวิดีโอประจำวันเขาดูแลสวนและซ่อมแซมแผงโซลาร์เซลล์ด้านนอกวันที่ 54 เขาดีใจที่เห็นต้นไม้เริ่มงอกขึ้นจริงๆบนโลกวินเซนต์ผู้อำนวยการภารกิจดาวอังคารบอกกับเท็ดดี้ว่าพวกเขาควรวางแผนภารกิจใหม่แทนที่จะรออีก 4 ปีเพราะภารกิจล่าสุด ยังไม่สำเร็จแต่เท็ดดี้ไม่เห็นด้วย โดยบอกว่าถ้าพวกเขาส่งยานไปตอนนี้ พวกเขาจะเพียงแค่ไปรับร่างของมาร์คมาให้ประชาชนดู ซึ่งจะเป็นผลเสียต่อภาพลักษณ์ของนาซาอย่างไรก็ตามวินเซนต์แย้งว่าพวกเขาสามารถใช้จุดนี้ให้เป็นประโยชน์ โดยจัดภารกิจให้ดูเหมือนเป็นการนำร่างของมาร์คกลับมาให้ครอบครัว ไม่กี่นาทีต่อมาที่ศูนย์อวกาศเท็กซัส เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการได้รับข้อความจากวินเซนต์ให้ค้นหาพิกัดเฉพาะบนดาวอังคารเมื่อใช้ดาวเทียมสแกนพื้นที่เธอพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ฮับทำให้เธอตกใจ และแจ้งเหตุฉุกเฉิน เท็ดดี้วินเซนต์และแอนนี่ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อรีบมาที่ศูนย์อวกาศเพื่อดูด้วยตาตัวเอง พวกเขาสรุปว่ามาร์คยังมีชีวิตอยู่และเริ่มถกเถียงกันว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปเนื่องจากประชาชน จะไม่พอใจที่พวกเขาทิ้งนักบินอวกาศไว้และลูกเรือที่เหลืออาจรู้สึกผิด เท็ดดี้กังวลว่ามาร์คจะไม่สามารถอยู่รอดได้ โดยไม่มีอาหารขณะที่วินเซนต์ห่วงสภาพจิตใจของมาร์คเพราะเขาอาจคิดว่าตัวเองถูกทอดทิ้ง วันถัดมาเท็ดดี้แถลงข่าวอีกครั้งเพื่อประกาศว่ามาร์คยังมีชีวิตอยู่แต่ไม่สามารถตอบคำถามเพิ่มเติมได้ เพราะยังขาดข้อมูลสำคัญลูกเรือของเฮอร์มิสยังไม่ทราบเรื่องนี้ วันที่ 70 มาร์คตระหนักว่าเขาต้องเริ่มคิดแผนระยะยาวทีมกู้ภัยที่จะมาถึงในอีก 4 ปีจะลงจอดห่างจากฮับ 3,200 กิโลเมตร ดังนั้นเขาต้องหาทางเดินทางไปที่นั่น ปัญหาแรกคือรถสำรวจที่ใช้งานได้สามารถเดินทางได้เพียง 35 กิโลเมตร ก่อนต้องชาร์จแบตเตอรี่ปัญหาที่ 2 คือการเดินทางจะใช้เวลาถึง 50 วัน ซึ่งหมายความว่าเขาต้องอยู่ในรถสำรวจที่มีระบบช่วยชีวิตจำกัด มาร์คแก้ปัญหาด้วยการนำชิ้นส่วนจากรถสำรวจที่ถูกพายุพัดเสียหายมาเพิ่มความจุแบตเตอรี่ของรถที่ยังใช้งานได้ เขาทดลองเดินทางในตอนกลางคืน และพบว่าความหนาวเย็นรุนแรงมาก แต่การเปิดเครื่องทำความร้อนจะกินพลังงานแบตเตอรี่มากเกินไปเมื่อกลับถึงฮับเขาตัดสินใจขุดเอาเครื่องกำเนิดพลังงานความร้อนจากไอโซโทปกัมมันตรังสี RTG ออกมา ซึ่งเป็นงานอันตราย เพราะเต็มไปด้วยพลูโทเนียมแต่เขาทำสำเร็จโดยไม่เกิดอุบัติเหตุและเชื่อมต่อเครื่องกำเนิดเข้ากับรถสำรวจ บนโลกวินเซนต์แถลงข่าวเพื่ออธิบายกิจกรรมของมาร์ค เนื่องจากภาพถ่ายจากดาวเทียมถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะเขาอธิบายว่ามาร์คน่าจะพยายามเดินทางไปยังจุดลงจอดแต่ถ้านาซาติดต่อมาร์คได้พวกเขาจะบอกให้เขารอการช่วยเหลือ เท็ดดี้ตำหนิวินเซนต์ที่พูดเรื่องนี้ออกสื่อเพราะยังไม่แน่ใจว่าการช่วยเหลือเป็นไปได้หรือไม่ นอกจากนี้เขายังสั่งให้สร้างและส่งยานบรรทุกเสบียงไปยังดาวอังคารทีมงาน แจ้งว่าการสร้างและปล่อยยานจะใช้เวลา 9 เดือนแต่เท็ดดี้สั่งให้ทำให้เสร็จภายใน 3 เดือน มิตรผู้อำนวยการการบินยืนยันว่าควรแจ้งข่าวให้ลูกเรือภารกิจทราบแต่เท็ดดี้ปฏิเสธ จนกว่าจะมั่นใจว่าสามารถช่วยมาร์คได้ วันที่ 79 มาร์คสามารถเก็บเกี่ยวมันฝรั่งจากสวนของเขาได้สำเร็จ เขานำหัวเล็กไปปลูกใหม่ และเก็บหัวใหญ่ไว้เป็นเสบียงอาหาร จากนั้นเขามองแผนที่และพยายามคิดหาทางแก้ปัญหาการสื่อสาร จนกระทั่งเขาได้ไอเดียเขาขึ้นรถสำรวจและขับไปในทิศทางที่ทำให้วินเซนต์งุนงงในตอนแรก แต่เมื่อวินเซนต์ดูแผนที่เขาก็ตื่นเต้น เมื่อรู้ว่ามาร์คกำลังไปที่ไหน ไม่นานหลังจากนั้นมาร์คเริ่มขุดทราย และนำยานสำรวจพาธไฟเดอร์ซึ่งหยุดทำงานไปตั้งแต่ปี 1997 ออกมา เขานำมันขึ้นรถสำรวจและขับกลับไปที่ฮับเพื่อเริ่มซ่อมแซม ขณะเดียวกันวินเซนต์รีบไปพบทีมวิศวกร และนำแบบจำลองของพาธไฟเดอร์ออกมาเพื่อโปรแกรมการเชื่อมต่อหลังจากนั้น ไม่นานพาธไฟเดอร์ทั้งสองเครื่องสามารถติดต่อกันได้ทีมงานบนโลก เริ่มได้รับภาพถ่ายจากดาวอังคาร มาร์ครีบทำป้ายขึ้นมาถามว่าพวกคุณเห็นฉันไหม พร้อมกับป้าย ใช่ และไม่ ทีมงานบนโลกขยับกล้องไปที่ป้าย ใช่ทำให้มาร์คดีใจสุดขีด ตอนนี้เขาต้องหาทางสนทนาเรื่องทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อน ด้วยแค่กล้องและป้ายเขาเปิดคอมพิวเตอร์ของเบธและพบตารางตัวอักษร และตัวเลขเขาจึงนำมาตั้งรอบพาธไฟเดอร์โดยใช้ป้าย ทีมวิศวกรของนาซาเข้าใจสิ่งที่เขากำลังทำและเริ่มจำลองวิธีนี้ในห้องทดลองของพวกเขา เมื่อทุกอย่างพร้อมทั้งสองฝ่ายเริ่มส่งข้อความถึงกันได้แล้ว มาร์กบอกเล่าว่าเขารอดชีวิตมาได้อย่างไร และย้ำว่ามันไม่ใช่ความผิดของลูกเรือ จากนั้นนาซาเริ่มส่งคำแนะนำให้เขาแก้ไขระบบสื่อสารของรถสำรวจ เพื่อให้สามารถเชื่อมต่อกับพาธไฟเดอร์ได้ โดยการปรับความถี่สัญญาณ มาร์คทำตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด และในไม่ช้าเขาก็ได้รับข้อความจากวินเซนต์ที่บอกว่าพวกเขาเฝ้าดูเขาอยู่และทั้งโลกกำลังเอาใจช่วย วินเซนต์สัญญาว่าพวกเขากำลังทำแผนช่วยเหลือ และจะส่งเสบียงมาให้มาร์คถามถึงลูกเรือของเขาแต่วินเซนต์ต้องอธิบายว่าพวกเขายังไม่ได้บอกลูกเรือว่าเขารอดชีวิต เพราะต้องการให้พวกเขามีสมาธิกับการเดินทางกลับ มาร์คไม่พอใจเรื่องนี้และเริ่มส่งข้อความที่เต็มไปด้วยคำสบถออกอากาศไปทั่วโลกเท็ดดี้ต้องคุยกับผู้บริหารระดับสูง เพื่ออธิบายว่ามาร์คทำไปเพราะความเครียดแต่ในที่สุด มิดสามารถโน้มน้าวให้ติดต่อกับลูกเรือได้ โดยไม่บอกวินเซนต์ผ่านไป 4 เดือนนับตั้งแต่ลูกเรือออกจากดาวอังคาร พวกเขาตกใจเมื่อได้รับวิดีโอข้อความที่ส่งถึงพวกเขาทุกคนรวมตัวกัน รอบจอและดูวิดีโอของมิดที่แจ้งข่าวใหญ่ให้พวกเขารู้ตามที่คาดไว้ทุกคนรู้สึกผิดที่ทิ้งมาร์กไว้เบื้องหลัง วันที่ 128 มาร์กบันทึกลงในบล็อกของเขาว่านาซายังคงถามหาอัปเดตแม้แต่เรื่องเล็กน้อย และตอนนี้พวกเขาพยายามควบคุมการปลูกพืชของเขาราวกับว่าเขาไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ เขายังได้รับอีเมลมากมายรวมถึงฉบับหนึ่ง จากประธานาธิบดีและอีกฉบับจากมหาวิทยาลัยของเขา ซึ่งระบุว่าเมื่อใดที่คุณปลูกพืชในที่ใดที่หนึ่งคุณถือว่าได้ตั้งอาณานิคมที่นั่น ดังนั้นมาร์กจึงประกาศว่าเขาเป็นผู้ตั้งอาณานิคมแห่งดาวอังคาร ในการส่งข้อมูลครั้งต่อไปนาซาขอให้มาร์กโพสต์ท่าถ่ายภาพเพื่อใช้สำหรับประชาสัมพันธ์ แต่มาร์กกลับเล่นตลกทำให้แอนนี่หงุดหงิดที่เขาไม่ทำท่าให้ดูดีสำหรับสื่อ เท็ดดี้บอกให้โพสต์ภาพนั้นไปพร้อมกับประกาศเรื่องการส่งเสบียง ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 9 เดือนอาหารของมาร์กน่าจะเพียงพอจนกว่าจะถึงเวลานั้นแต่เท็ดดี้กังวลว่าอาจมีบางอย่างผิดพลาด คืนหนึ่งมาร์กทำการบำรุงรักษาด้านนอกเสร็จ และกลับเข้าไปในฮับอย่างไรก็ตามเกิดความผิดพลาดขึ้นความดันภายในทำให้เกิดรูรั่วที่ผนัง ทันใดนั้นเกิดระเบิดเล็กๆ และ airlock ปลิวออกไปกลิ้งไปไกลก่อนจะชนเข้ากับบางสิ่งมาร์กรอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้แต่ชุดของเขามีรอยรั่วและเขากำลังสูญเสียออกซิเจนเขารีบใช้เทปปิดรอยแตกทั้งหมดและปิดผนึกชุดไว้ทันเวลา จากนั้นมาร์กกลับเข้าไปในฮับและรู้สึกสิ้นหวังเมื่อพบว่าแรงระเบิดทำให้พืชของเขาถูกเผาทำลายหมด เขาหยิบเสบียงบางส่วนและไปนอนในรถสำรวจค่ำคืนนั้นเขาตะโกนออกมาด้วยความหงุดหงิดก่อนจะส่งข้อความไปยังโลก ที่นาซาวินเซนต์แจ้งข่าวให้ทุกคนทราบว่าเสบียงที่เหลือจะช่วยให้มาร์กอยู่รอดได้อีกประมาณ 200 วันเท็ดดี้รีบสั่งให้ทุกฝ่ายเร่งสร้างยานส่งเสบียงให้เร็วขึ้นเพื่อให้มาร์กมีสิ่งที่ทำนาซาเชื่อมสัญญาณของเขาเข้ากับเฮิร์มสตอนนี้เขาสามารถส่งข้อความถึงลูกเรือได้แล้ววันต่อมามาร์กทำความสะอาดสวนและอุดรูรั่วที่เกิดจากระเบิดคืนนั้นเขาพยายามแบ่งเสบียงมันฝรั่งให้เพียงพอแต่เสียงพายุที่พัดอยู่นอกฮับทำให้เขาเครียดมากขึ้น บนโลกนักคำนวณเส้นทางอวกาศริชกำลังคุยกับเพื่อนร่วมงานเกี่ยวกับเวลาเดินทางของยานส่งเสบียงเขาพูดเล่นเกี่ยวกับตำแหน่งที่ไม่ดีของโลกและดาวอังคารซึ่งทำให้เกิดไอเดียใหม่ขณะเดียวกันเท็ดดี้พยายามหาช่องทางในกระบวนการทำงานเพื่อลดเวลาในการเตรียมยานวันที่ 154 มาร์คลดปริมาณอาหารของตัวเองให้เหลือน้อยที่สุดและเริ่มผสมยาบางชนิดเพื่อช่วยให้ร่างกายอยู่รอดอีก 4 สัปดาห์ต่อมายานส่งเสบียงพร้อมปล่อยตัวทุกคนที่นาซามารวมตัวกันเพื่อชมการปล่อยจรวดในตอนแรกทุกอย่างดูเป็นไปด้วยดีแต่ไม่นานพวกเขาพบว่ามีปัญหาการแกว่งตัวของยานและเพียงไม่กี่นาทีหลังจากนั้นยานก็ระเบิดบรรยากาศในศูนย์ควบคุมตกอยู่ในความเงียบวินเซนต์ได้รับมอบหมายให้แจ้งข่าวร้ายให้มาร์ครู้เมื่อเขาส่งข้อความมาถามถึงความคืบหน้าวันที่ 186 มาร์คส่งข้อความถึงเมลิซาขอให้เธอไปเยี่ยมพ่อแม่ของเขาหลังจากกลับถึงโลกและบอกพวกเขาทุกอย่างเกี่ยวกับช่วงเวลาของเขาบนดาวอังคารเขาต้องการให้พวกเขารู้ว่าเขารักพวกเขาและถ้าเขาตายไปเขาก็ภูมิใจที่ได้ทำบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองขณะเดียวกันองค์การอวกาศแห่งชาติจีนกำลังชมสัมภาษณ์ของเท็ดดี้ซึ่งอธิบายว่ายานส่งเสบียงล้มเหลวเพราะพวกเขาลดระยะเวลาการตรวจสอบจีนมีจรวดขับดันที่ทรงพลังและล้ำหน้ากว่าซึ่งสามารถช่วยให้นาซาส่งยานเร็วขึ้นแต่เทคโนโลยีนี้เป็นความลับสุดยอดหากพวกเขาจะช่วยนาซาเรื่องนี้ต้องถูกเก็บเป็นความลับจากคนทั้งโลกไม่นานหลังจากนั้นเท็ดดี้ได้รับสายจากจีนและเขาตกลงตามเงื่อนไขเรื่องการปิดเป็นความลับขณะที่วิศวกรของนาซาพยายามสร้างยานส่งเสบียงลำใหม่ให้เสร็จภายใน 28 วันริชคำนวณเส้นทางเสร็จและบินไปพบวินเซนต์เพื่อเสนอแผนที่ดีกว่าวินเซนต์จัดประชุมและริชใช้เครื่องเย็บกระดาษแอนนี่และเท็ดดี้ในการสาธิตแผนของเขาแทนที่จะส่งยานส่งเสบียงไปที่ดาวอังคารโดยตรงพวกเขาสามารถใช้จรวดขับดันของจีนเพื่อให้มันไปพบกับเฮอร์มิสในอวกาศจากนั้นลูกเรือจะเก็บเสบียงและใช้เทคนิค Slingshot Effect บินวนรอบโลกเพื่อเพิ่มความเร็วแล้วพุ่งกลับไปยังดาวอังคารเพื่อช่วยมาร์คซึ่งต้องเดินทางไปยัง MAV เพื่อเตรียมพร้อมรับการช่วยเหลืออย่างไรก็ตามแผนนี้จะเพิ่มระยะเวลาภารกิจของลูกเรืออีก 500 วันมิดคิดว่าควรให้เมลิซาและพวกเขาตัดสินใจเองว่าจะทำหรือไม่แต่เท็ดดี้ไม่ต้องการเสี่ยงให้ทั้งทีมตกอยู่ในอันตรายและประกาศว่าจะยึดตามแผนเดิมแทนที่จะใช้แผนของริดบนยานเฮอร์มิสเบธพบข้อความที่ถูกเข้ารหัสและเมื่อเธอถอดรหัสก็พบว่ามันคือแผนของริดลูกเรือทั้งหมดรวมตัวกันเพื่อหารือว่าควรทำอย่างไรเมลิซาใช้เวลาสักครู่เพื่อเตือนทุกคนถึงผลที่ตามมาพวกเขาจะไม่ได้เจอครอบครัวไปอีก1 ปีและหากทำเช่นนี้จะถือว่าเป็นการขัดคำสั่งพวกเขาจะถูกส่งขึ้นศาลทหารและที่สำคัญที่สุดการใช้ Slingshot Effect อาจล้มเหลวและฆ่าพวกเขาทั้งหมดอย่างไรก็ตามลูกเรือไม่ลังเลเลยที่จะลงคะแนนเสียงเห็นด้วยกับแผนนี้ที่นาซาพวกเขาได้รับข้อความจากเบธซึ่งมีมุกตลกเกี่ยวกับริดก่อนที่พวกเขาจะสังเกตเห็นว่าเฮอร์มิสกำลังออกนอกเส้นทาง เท็ดดี้ไม่มีทางเลือกนอกจากให้แอนนี่ออกแถลงข่าวเพื่อแจ้งแผนใหม่เขายังสงสัยว่ามิดเป็นคนแอบส่งข้อมูลนี้ให้ลูกเรือและบอกเขาว่าหลังจบภารกิจเขาจะต้องลาออก วันที่ 219 มาร์คเริ่มดัดแปลงรถสำรวจเพราะเขาต้องขนสัมภาระจำนวนมากเพื่อเดินทางไปยังปล่องภูเขาไฟที่มี MAV อยู่นาซาทดลองแบบเดียวกันในห้องปฏิบัติการและส่งข้อมูลที่อัปเดตเพื่อช่วยเหลือเขา นักวิทยาศาสตร์ชาวจีนเดินทางมาทำงานที่นาซาเพื่อช่วยพัฒนาเครื่องขับดันใหม่แม้ว่าจะมีปัญหาด้านภาษาและวัฒนธรรมก็ตามลูกเรือเฮอร์มิสโทรหาครอบครัวของพวกเขาเพื่อบอกว่าพวกเขาจะต้องรออีก 500 วันกว่าจะได้พบกันอีกครั้งในที่สุดรถสำรวจของมาร์คก็พร้อมและเขาทดลองขับเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างทำงานได้ดีขณะเดียวกันจรวดขับดันใหม่ ก็ผ่านการทดสอบ และยานส่งเสบียงถูกปล่อยขึ้นสู่อวกาศโดยไม่มีปัญหา เมื่อเฮอร์มิสพบยานลำนี้ใกล้โลกพวกเขาก็ต่อเชื่อมเข้ากับยานของตน 7 เดือนต่อมา มาร์คเตรียมตัวออกเดินทางเขาบันทึกข้อความสุดท้าย และปิดระบบทั้งหมด ใน hub จากนั้นเขาขีดเครื่องหมายวันที่ 461 บนผนังและลงชื่อก่อนจะขึ้นรถสำรวจ การเดินทางของเขายาวไกลและเขาต้องหยุดเป็นระยะเพื่อชาร์จพลังงานให้รถ โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ที่นำมาจาก hub ระหว่างช่วงเวลาชาร์จเขาใช้โอกาสนั้น ชื่นชมทิวทัศน์ และเตือนตัวเองว่าเขาเป็นมนุษย์คนแรกที่มาเยือนสถานที่เหล่านี้ และเขายังใช้เวลานั้นในการงีบพักผ่อนอีกด้วย วันที่ 517 มิดและทีมวิศวกรค้นพบปัญหาเฮอร์มิสไม่สามารถเข้าสู่วงโคจรของดาวอังคารได้ เพราะมันจะใช้เชื้อเพลิงมากเกินไปจนไม่พอสำหรับเดินทางกลับ MAV สามารถขึ้นไปได้แค่ระดับวงโคจรต่ำ ดังนั้นมาร์กต้องเร่งความเร็วให้มากพอเพื่อหนีแรงโน้มถ่วงของดาวอังคาร วิธีเดียวที่จะทำได้คือต้องลดน้ำหนักของ MAV ลงถึง 5,000 กิโลกรัมมิดเสนอให้ถอดเก้าอี้แผงควบคุม และแม้แต่ระบบช่วยชีวิตบางส่วนออกมาร์กจะต้องสวมชุดนักบินอวกาศเพื่อหายใจ และลูกเรือของเฮอร์มิสจะต้องบังคับ MAV จากระยะไกล โดยไม่มีระบบสื่อสารสำรอง ที่แย่กว่านั้นพวกเขาจะต้องถอด airlock และหน้าต่างออกแล้ว ใช้ผ้าใบปิดด้านบนของ MAV แทน ภารกิจนี้มีความเสี่ยงสูงมาก แต่พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น เมื่อพวกเขาส่งแผนนี้ให้มาร์คเขาตอบกลับมาด้วยคำหยาบ ในวันที่ 538 มาร์คเดินทางมาถึงปล่องภูเขาไฟ และบันทึกไดอารี่เกี่ยวกับความบ้าคลั่งของแผนนี้แต่เขาก็ยอมรับว่าชอบความคิดที่ว่าเขาจะกลายเป็นมนุษย์ที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์การเดินทางในอวกาศ จากนั้นเขาเริ่มปรับแต่งยาน MAV โดยถอดชิ้นส่วนทุกอย่างที่ไม่จำเป็นออกเหลือไว้เพียงสิ่งที่จำเป็นที่สุดและใช้ผ้าใบคลุมด้านบน ในวันที่ 560 เมลิซาทบทวน แผนการช่วยเหลือมาร์คและมอบหมายหน้าที่ให้กับลูกเรือแต่ละคน เพื่อให้แน่ใจว่าภารกิจจะเป็นไปตามแผน หากมีอะไรผิดพลาดพวกเขาก็พร้อมจะกระโดดออกจากเฮอร์มิสไปช่วยเพื่อนของพวกเขา วันต่อมามาร์คกินเสบียงมื้อสุดท้ายของเขาและทิ้งข้อความไว้สำหรับนักบินอวกาศที่อาจพบรถสำรวจของเขาในอนาคตโดยขอให้พวกเขาดูแลมัน เพราะมันช่วยชีวิตเขาไว้ บนโลกผู้คนรวมตัวกันนอกอาคารของนาซาและตามท้องถนนในเมืองใหญ่ทั่วโลกเพื่อติดตามภารกิจกู้ภัย หลังจากโกนหนวดและตัดผมมาร์คสวมชุดอวกาศและขึ้นไปในยาน MAV เมื่อเฮอร์มิสอยู่ใกล้พอพวกเขาสามารถสื่อสารกับมาร์คผ่านวิทยุได้แทนที่จะใช้ข้อความมาร์คถึงกับหลั่งน้ำตาเมื่อกล่าวขอบคุณเพื่อนร่วมทีมที่กลับมาช่วยเหลือ เมลิซาทำการนับถอยหลังและยาน MAV ก็ทะยานขึ้นไป โดยไม่มีปัญหาอย่างไรก็ตาม ไม่กี่นาที หลังจากนั้นผ้าใบที่คลุมยานหลุดออกความดันเปลี่ยนแปลงทำให้มาร์คเวียนศีรษะจนหมดสติ เฮอร์มิสปิดระบบ booster ระยะไกลและพบว่า MAV เชื้อเพลิงหมดทำให้มันอยู่ห่างจากยานหลักมากกว่าที่วางแผนไว้ลูกเรือสามารถแก้ปัญหานี้ได้ โดยใช้เชื้อเพลิงสำรองบางส่วน แต่จะทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้นจนเกินไปสำหรับการสกัดกั้น เมื่อมาร์คฟื้นขึ้นมาและรู้ปัญหาเขาเสนอแผนใหม่ เขาจะเจาะชุดอวกาศของตัวเอง เพื่อให้แรงดันอากาศดันตัวเขาไปยังเฮอร์มิสแผนนี้เสี่ยงมาก แต่กลับเป็นแรงบันดาลใจให้เมลิซาคิดไอเดียที่คล้ายกันนั่นคือระเบิดประตูอากาศออกเพื่อสร้างแรงขับให้เฮอร์มิสเข้าใกล้ MAV อเล็กได้รับมอบหมายให้สร้างระเบิด โดยใช้วัตถุดิบในยานรวมถึงน้ำตาลธรรมดา ซึ่งแรงระเบิด จะรุนแรงกว่าดินระเบิดไดนาไมต์คริสติดตั้งระเบิดที่ประตูอากาศก่อนลอยตัวออกมา ในห้องนักบินคำนวณแล้วว่าระยะทางยังห่างเกินไปเมลิซาจึงตัดสินใจออกไปช่วยมาร์คด้วยตัวเองเธอสวมชุดอวกาศและเตรียมตัวออกเดินทางเมื่อระเบิดทำงานประตูอากาศถูกทำลาย และแรงระเบิดช่วยให้เฮอร์มิสเข้าใกล้ MAV มากขึ้น คริสเกี่ยวเชือกนิรภัยกับเมลิซาขณะที่เธอลอยออกไปช่วยมาร์คแต่เชือกสั้นเกินไปมาร์คจึงตัดสินใจใช้แผนของตัวเอง เขาเจาะชุดอวกาศและแรงอากาศผลักตัวเขาพุ่งออกจาก MAV เขาต่อสู้เพื่อควบคุมทิศทางแต่ในที่สุดก็สามารถบินออกมาได้ขณะที่เมลิซาพยายามเอื้อมมือคว้าเขาแต่มาร์คเคลื่อนที่เร็วเกินไปมือของพวกเขาชนกันแต่ไม่สามารถจับกันได้ อย่างไรก็ตามมาร์คสามารถคว้าเชือกไว้ได้ และเมลิซาดึงเขาเข้ามาจนกระทั่งพวกเขากลับมาพบกันอีกครั้ง ลูกเรือดึงทั้งคู่ขึ้นยานและแจ้งไปยังโลกว่าภารกิจสำเร็จแล้วผู้คนทั่วโลกต่างฉลองชัยชนะ หลังจากฟื้นตัวและกลับสู่สภาพปกติมาร์คกลายเป็นอาจารย์สอนวิธีเอาชีวิตรอดให้กับผู้สมัครนักบินอวกาศ 3 ปีต่อมาภารกิจสำรวจดาวอังคารครั้งใหม่ก็ถูกปล่อยตัวออกไปสำเร็จ ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้ารักก็กดติดตาม ถ้าไม่อยากพลาดก็เปิดแจ้งเตือนแต่ถ้าไม่ทำระวังเจอในฝันนะ